ตาดไฮแดนนี้ช่างมีมนต์ขลัง สองเราเคยนั่ง ริมฝั่งน้ำตาดไฮ เมื่อมองภูเขา
แสงตะวันก็
เมฆหมอกช่างงามวิไล
สะท้อนมาเลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม
ตาดไฮนั้นช่างสุขใจ ยามเย็นเมื่อลมพัดมา
นี่เป็นบริเวณหัวอ่างเก็บน้ำตาดไฮ อยู่ฝั่งนี้
ตาดไฮแดนนี้มีมนต์ดลคลัง
น้ำมันจะไหลลงมานี่แหละครับ แต่ก่
สองเราเคยนั่ง
อนที่จะปรับภูมิทัศน์ตรงนี้เนี่ย
เคียงข้างชมคนหาปลา
ตรงนี้มีสันฝายข้ามไปถึงฝั่งโน้นได้
โน่นนกกระยาง
แต่นี้พอเรา
บินวนเวียนไปมา
ปรับแล้วมันก็ทำให้
แสนสุขใจนักหนา
รอยต่อของอ่างนี่น้ำมันขึ้นมาเยอะไง
เมื่อมาเยี่ยมชมตาดไฮ
แต่ว่ายังไม่ท่วมนะเราสังเกตดูสันฝายนะครับ
ตาดไฮ
สังเกตดูสันฝายนะ
สุขใจเมื่อได้ยน
นั่นๆ มันสูงขึ้นเยอะแล้วนะ
ริมฝั่ง สองคน
แล้วก็ลงหินเริ่มจะลงหินคุกแล้วครับ
มองแล้วชื่นสุขอุรา
จะได้ลาดยางแล้วล่ะดูอาการเนี่ย
ตาดไฮแห่งนี้
นี่ครับมันจะสวยมาก
คนดีเจ้างามโสภาเพลิดเพลินมองเมฆเมฆาสกุณาธาราเริงไพร
ปริมาณน้ำก็คงจะเยอะขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ คราวนี้ก็ หน้าแล้งก็คงจะไม่แล้งเห็นต่อผ่านมาหลายปีนี่เห็นแต่ต่อแล้วครับ
ตาดไฮแดนนี้ช่างมีมนต์ขลัง
นี่ก็ขอบคุณราชการที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่
สองเราเคียงข้าง นั่งชมทิวเขาน้ำงดงาม
ในหลวงท่านสร้างไว้ให้นะ
สุขใจยิ่งหนอเคลียคลออยู่กับคน
ว่า จัดกิจกรรม
งาม
ป่าไม่ต้องปลูกแถวนี้นะ
สายลมบูบไหววาบวาม
ไม่ต้องปลูกครับมันเยอะอยู่แล้วปล่อยมันเฉยๆมันก็ขึ้น
พบคนงามน้องที่ตาดไฮ
แต่ผมว่ามา แข่งเรือใช่ปะ แข่งเรือพาย มันน่าจะได้ประโยชน์ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ตาดไฮสุขใจเมื่อได้ยน
เราจะต้องไม่ง้อกับ พี่น้องทางนคร บอกว่าเขามีแต่
ริมฝั่งสองคน
น้ำโขงเรามีอ่างเก็บน้ำมากที่สุดในประเทศไทยนะนี่
มองแล้วชื่นสุขอุรา ตาดไฮแห่งนี
เราต้อง จัดการให้มันเกิดประโยชน์
้ คนดีเจ้างามโส
วิ่งรอบอ่างดีไหม
ภาเพลิดเพลินมองเมฆเมฆา
<laughs> วิ่งตั้งแต่ศูนย์ภูพานขึ้นมาอ่าง
สกุณาธาราเลิงไพร
จัดแข่งขันทั่วประเทศเลย แต่ได้เงินแท้นี่
ตาดไฮแดนนี้ช่างมีมนต์ขลัง
ทำไมมันเป็นแพน้ำไป
สองเราเคียงข้างนั่งชมทิวเขาน้ำงดงาม
มันใช่ปลาค้อไหม มันดูสิมันบอนขึ้นนะ ปลาบอนนั่นนะปลาบอน
สุขใจยิ่งหนอเคลียคลออยู่กับคนงามสายลมบูบไหววาบวามพบคนงามน้องที่ตาดไฮ
ท้องฟ้าครามยามนี้ที่ตาดไฮ ตะวันลา ลับไป ใจมองเห็น มองดูน้ำดูฟ้าตะวันยามเย็น ใครมาเห็น ช่างเป็นที่เพลิดเพลิน
ตาดไฮแดนนี้ช่างมีมนต์ขลัง สองเราเคยนั่ง ริมฝั่งน้ำตาดไฮ มือมองภูเขา เมฆหมอกช่างงามวิไล ตาดไฮนั้นช่างสุขใจ ยามเย็นเมื่อลมพัดมา ตาดไฮแดน